ลุงนิ้ง
นี่
เข้าไปด้านหน้า
ครับรับของหนัก
อ๋อได้แป๊บนึงค่ะ
อ่ามาเชิญเลยค่ะพี่
เก๋มาไทยครับเก๋มาไทยครับ
เชิญเชิญครับ
ของลุงนิ้งของลุงนิ้ง
โอ้โห
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณสำหรับแรงใจ
อยู่ข้างหน้า
พี่ให้หายไวนะ
นี่ค่ะเขารับไม่ไหวค่ะ
หายไวนะพี่นะ เก่งจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เก่งจังเลยพี่หายไวนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ระวังโดนขาครับใครใครยัง
พูดอะไรหน่อยไหม
ขอให้หายไวเลยนะคะ
พี่เก่งจังเลยหายไวนะพี่นะ เราเป็นกำลังใจให้
ครับ
พวกเราประชาชนชาวดอนเมืองเป็นกำลังใจให้นะคะ
เก่งจังเลยพี่
พูดอะไรหน่อยไหม
ขอบคุณมากค่ะ
ผมเคยเห็นหน้าจังเลยอ่ะ
ตัวใหญ่เข้า
ตอนนี้มันมันเร็วมาก
ใช่ใช่พี่ตัดสินใจเก่งมากเลยล่ะ
นับถือน้ำใจมากนะคะ
ใจเก่ง
นับถือน้ำใจไม่มอบถ้าไม่เตะเพื่อนก็อีกหลายคน
หายไวๆแล้วขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
นับถือน้ำใจนะคะ
น่าจะเตะให้แรงหน่อยไปเข้าไอ้พวกนั้น
พักผ่อน
ไม่มันเตะไม่ได้มันมาตรง
ได้ครับ
เวลามันระเบิด
อ๋อพักพักผ่อนครับพี่
ค่ะเขาเห็นเห็นอยากให้พูดอะไรนิดนึง
ครับขอบคุณขอบคุณที่มาให้กำลังใจผม
พี่อย่าบังผม
ขอบคุณมากๆผมตื้นตันใจมากเลย
อืม
ขอบคุณมากที่ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมสู้
ครับเป็นกำลังใจนะครับ
สู้ต่อสู้ต่อสู้สู้
เดี๋ยวก็จะต้องคิดแล้วไม่หน่อยแล้วช่วยมาออกกันสู้แล้วไม่ไหว
ค่ะ
พี่ครับขอขออีกครับ
หัวใจประชาชนก็สลายสู้ต่อไปเล็กๆน้อยๆนะ
เรียบร้อยแล้วพี่นะ
อันนี้ก็ดีใจให้มาเยี่ยมพอดีให้กำลังใจให้
ไม่เป็นไรหรอกหายแล้วล่ะผมคิดว่าพี่นั่นแหละขาเตะ
มาตั้งใหม่
แล้วว่าขา
เออเดี๋ยวคิดว่าพี่ขาขาดไม่เป็นไรละ
หายไวๆนะคะ
มา
ยังไงบ้างครับ
เล็กน้อยๆเนาะ
ประมาณสักเจ็ดสิบคนได้ก็แบ่งกันเป็นสามชุด
ตอนแรกได้ข่าวว่าขาดเลือดใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนมั่งเพื่อนที่เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
นะครับ
มา
ไปทีมงาน
เยอะ
ไปสลับกันไป
เยอะค่ะ
แล้วย้ายจากวชิระมาวันไหนเมื่อวาน
ก็เมื่อวานค่ะเมื่อวานขอบคุณทุกคนเลยนะคะ